สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรามาเจาะลึกข่าวที่หลายคนไม่คิดว่าประเทศไทย จะมีชื่อเข้าไปอยู่ในสมการของรัสเซีย ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ปูตินกำลังมองไทยในฐานะกุญแจลับของยุทธศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะอะไรคำตอบคือทางออกทะเล หลังรัสเซียถูกรุมคว่ำบาตรจากยุโรป เส้นทางพลังงานเก่าถูกตัด ปูตินต้องมองหาทางใหม่ และทางนั้นคือใต้ลงมา มายังภูมิภาคของเรา อินโดจีนคือจุดที่รัสเซียเริ่มให้ความสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะไทยที่มีทั้งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน เหมือนสะพานพลังงานสองฝั่งทะเลที่รัสเซียสามารถใช้เป็นจุดพักเชื้อเพลิง หรือแม้แต่ฐานยุทธศาสตร์ได้ในอนาคต เมื่อสองเดือนก่อน คณะทูตรัสเซียเดินสายเข้าเยี่ยมไทยแบบเงียบๆ มีรายงานภายในว่าได้พูดคุยเรื่องความร่วมมือด้านพลังงาน และเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่าเกี่ยวกับการเปิดเส้นทางขนส่งพลังงานใหม่ที่ไม่ผ่านยุโรป ไม่ผ่านช่องแคบมะละกา แต่ใช้เส้นทางภายในภูมิภาคอาเซียน และไทยคือประเทศเดียวที่มีทั้งตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ ที่เหมาะสุดและมีความสัมพันธ์แบบไม่เป็นศัตรูกับใคร ลองคิดดูสิครับ รัสเซียมีปัญหากับยุโรป สหรัฐก็ไม่ค่อยถูกใจ จีนก็เป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ แต่ในอาเซียนมีเพียงไทยที่ยังคุยกับทุกฝ่ายได้โดยไม่ขัดกัน และมีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อม ทั้งท่าเรือ ระบบท่อส่งน้ำมัน และอุตสาหกรรมการกลั่นพลังงาน ข่าววงในยังบอกอีกว่ามีบริษัทพลังงานรัสเซียบางแห่งเริ่มเข้ามาติดต่อกับนักธุรกิจในไทย เพื่อหาช่องทางลงทุนแบบไม่เปิดเผย โดยเฉพาะในภาคใต้ ตอนนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะเห็นเรือสินค้าที่ไม่มีธง หรือบริษัทนำเข้าน้ำมันที่ข้อมูลไม่ชัดเจนว่ามาจากไหน คำถามคือ ไทยรู้ตัวหรือยังว่าเราอยู่ตรงกลางของหมากสำคัญระดับโลก เพราะถ้ารัสเซียต้องการสร้างฐานใหม่ในภูมิภาคนี้ ไทยอาจกลายเป็นประตูแห่งเอเชียของพลังงานรัสเซียโดยไม่รู้ตัว และในทางกลับกัน ไทยเองก็อาจได้โอกาสใหม่ ทั้งด้านพลังงานราคาถูก เทคโนโลยีด้านป้องกันประเทศ และความร่วมมือด้านข่าวสาร แต่ในโลกความเป็นจริง ไม่มีอะไรได้มาฟรีครับ ทุกพลังงานที่เข้ามาย่อมมีแรงกดจากอีกฝั่งเสมอ สหรัฐจับตาไทยอย่างหนักหลังข่าวนี้เริ่มแพร่ในวงการการทูต เพราะถ้ารัสเซียขยับลงมาในภูมิภาคจริง มันจะกระทบกับสมดุลอำนาจในอินโดแปซิฟิก ที่อเมริกาพยายามควบคุมมานาน และนั่นหมายถึงไทยอาจจะต้องเจอกับแรงบีบแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ทั้งจากตะวันตก และจากพันธมิตรในเอเชียเอง ดังนั้นตอนนี้เรากำลังเห็นเกมใหม่เริ่มต้นขึ้น เกมที่ชื่อว่า สงครามพลังงานในเงา ซึ่งไทยไม่อาจอยู่เฉยๆได้อีกต่อไป คำถามคือ ไทยจะยืนอยู่ตรงไหน จะเลือกเป็นสนามของมหาอำนาจ หรือจะใช้ตำแหน่งตรงนี้ต่อรองเพื่อประโยชน์ของชาติ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของซีรีส์ไทยในสมการของรัสเซีย ในตอนต่อไปเราจะไปต่อกับเรื่องที่เข้มข้นกว่านี้ เมื่อพลังงานเริ่มกลายเป็นอาวุธ และเรือบรรทุกน้ำมันไร้ธงเริ่มแล่นเข้ามาใกล้ชายฝั่งบ้านเรา สงครามพลังงานโลกมันอยู่แค่ปลายน้ำไทยนี่เอง ติดตามตอนในตอนที่สองนะครับ น้ำมันพลังงานและสงครามเงา เมื่อรัสเซียหาทางลงใต้
พ่อแม่พี่น้องครับ ตอนที่แล้วเราพูดถึงว่าทำไมรัสเซียถึงมองไทยเป็นทางออกทะเล วันนี้เราจะพาไปดูของจริงที่กำลังเกิดขึ้น เกมพลังงานในเงาที่คนทั่วไปอาจไม่รู้เลยว่ามันเริ่มขึ้นแล้ว หลังจากถูกรุมคว่ำบาตรจากยุโรป รัสเซียขายน้ำมันแทบไม่ได้ในตลาดหลัก แต่รู้ไหมครับว่าแทนที่เศรษฐกิจจะพัง ปูตินกลับพลิกเกมเฉยเลย เขาสร้างตลาดลับที่เรียกกันว่า เครือข่ายน้ำมันเงา ส่งน้ำมันผ่านเรือบรรทุกที่ไร้ธงชาติ ไม่มีชื่อบริษัท ไม่มีข้อมูลจดทะเบียน และมักเทียบท่าในประเทศที่ไม่อยู่ในรายชื่อคว่ำบาตร และหนึ่งในเส้นทางลับนั้นเริ่มใกล้ไทยมากขึ้นเรื่อยๆครับ ช่วงไม่กี่เดือนมานี้มีรายงานจากองค์กรติดตามการขนส่งน้ำมันทางทะเลว่า เรือบรรทุกน้ำมันหลายลำจากตะวันออกกลางและรัสเซีย เคลื่อนตัวเข้ามาในน่านน้ำแถวอ่าวไทยและทะเลอันดามัน โดยไม่มีข้อมูลปลายทางที่แน่ชัด บางลำปิดระบบติดตามสัญญาณ จี พี เอส นานหลายวันก่อนจะโผล่มาอีกทีในพื้นที่ใกล้กับท่าเรือเชิงพาณิชย์ของประเทศเพื่อนบ้าน ถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้น ก็เพราะน้ำมันพวกนี้อาจถูกเปลี่ยนมือในทะเล ก่อนนำเข้าในชื่ออื่นเพื่อหลบมาตรการคว่ำบาตรครับ บางคนอาจบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับไทยหรอก แต่จริงๆ เกี่ยวแน่ เพราะไทยอยู่ในเส้นทางพลังงานหลักของภูมิภาค มีคลังน้ำมันสำรอง มีท่าเรือใหญ่ และมีบริษัทนำเข้าพลังงาน ที่หลายแห่งมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงกับทุนต่างชาติ มีข่าววงในบางสายบอกว่ามีการเจรจาลับระหว่างนักธุรกิจพลังงานในภูมิภาค กับตัวแทนของบริษัทรัสเซียบางแห่ง เพื่อหาทางพักน้ำมันชั่วคราวในเขตท่าเรือเสรี หรือโซนพิเศษของไทย ก่อนส่งต่อไปยังประเทศอื่นในอาเซียนครับ ถ้าข่าวนี้จริง มันแปลว่าไทยกำลังอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของสงครามพลังงานระดับโลก โดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว แต่เบื้องหลังสงครามน้ำมันมันไม่ได้มีแค่เรื่องเงินครับ มันมีเรื่องอำนาจซ่อนอยู่ด้วย เพราะน้ำมันคือเลือดของระบบเศรษฐกิจโลก ใครคุมเส้นทางขนส่ง ใครคุมราคาตลาด ก็เหมือนคุมจังหวะชีวิตของประเทศอื่นได้เลย สหรัฐและยุโรปพยายามบีบให้รัสเซียขายน้ำมันไม่ได้ รัสเซียเลยบีบกลับด้วยการเทขายให้เอเชียในราคาถูกแลกกับอิทธิพลระยะยาว จีนกับอินเดียได้ประโยชน์เต็มๆ แต่คำถามคือไทยจะเลือกยืนตรงไหนในเกมนี้ครับ เราจะเป็นเพียงทางผ่านของน้ำมันในเงา หรือจะใช้โอกาสนี้สร้างอำนาจต่อรองของตัวเอง เพราะตอนนี้พลังงานคือเครื่องต่อรองที่สำคัญกว่าอาวุธ ใครคุมพลังงานได้ คนนั้นพูดดังได้บนโต๊ะโลก มีรายงานอีกว่ารัสเซียเริ่มเจรจาเรื่องเทคโนโลยีพลังงานทางเลือกกับต่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยด้วย เพื่อแลกกับสิทธิ์เข้าถึงท่าเรือและระบบตัดเก็บพลังงาน ซึ่งนั่นอาจหมายถึงข้อตกลงระยะยาวที่ไม่อยู่ในข่าวหน้าหนึ่งครับ แต่เบื้องหลังความร่วมมือนั้นก็คือความเสี่ยง เพราะถ้าไทยเข้าไปพัวพันลึกเกินไป อาจถูกมองว่าเอียงเข้ารัสเซีย ซึ่งจะสร้างแรงกดดันจากตะวันตกทันทีทั้งทางเศรษฐกิจการค้าและความมั่นคง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าสงครามพลังงานในเงา มันไม่ได้อยู่ในข่าวหลัก แต่มันอยู่ในเรือบรรทุกน้ำมันที่ลอยอยู่กลางทะเล อยู่ในสัญญาน้ำมันที่เขียนด้วยหมึกที่มองไม่เห็น และอยู่ในความเงียบของประเทศที่ต้องเลือกข้างโดยไม่อยากเลือก คำถามสุดท้ายสำหรับตอนนี้ก็คือ ประเทศไทยจะยังยืนตรงกลางได้นานแค่ไหน เมื่อพลังงานกลายเป็นอาวุธ และทุกหยดของน้ำมันกลายเป็นเดิมพันทางอำนาจ ตอนหน้าจะเข้มข้นกว่านี้ครับ เพราะเราจะพูดถึงเกมสมดุล เมื่อไทยต้องเผชิญแรงดึงจากสามขั้ว รัสเซีย จีน สหรัฐ ตอนที่ สาม รอฟังได้เลยครับ ไทยในเกมสมดุล ระหว่างรัสเซียจีนสหรัฐ พ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ไทยเราไม่ได้อยู่แค่ตรงกลางแผนที่แล้ว แต่เรากำลังอยู่ตรงกลางสนามอำนาจที่ร้อนแรงที่สุดในโลกยุคนี้ รัสเซีย จีน และสหรัฐ สามขั้วที่ต่างต้องการดึงไทยเข้าสู่ข้างของตัวเอง และไทยต้องเล่นเกมนี้ด้วยความนิ่งระดับนักหมากรุก หลายคนอาจไม่รู้ว่าตั้งแต่รัสเซียถูกคว่ำบาตรจากตะวันตก จีนคือพันธมิตรหลักที่คอยหนุนหลังทั้งทางเศรษฐกิจและพลังงาน ขณะที่สหรัฐก็เดินเกมพันธมิตรอินโดแปซิฟิก เพื่อดึงไทยกลับเข้าสายตะวันตก ส่วนไทยเองก็พยายามทำสิ่งที่เรียกว่า รักษาสมดุล ไม่เอียง ไม่ปฏิเสธ แต่คุยกับทุกฝ่าย คำถามคือจะคุยกับทุกฝ่ายได้จริงเหรอ ข่าวจากวงการทูตบอกว่า มีการเจรจาแบบเงียบๆระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยกับรัสเซีย ว่าด้วยความร่วมมือด้านเทคโนโลยีทหาร และการข่าวพลังงาน แต่ในเวลาเดียวกัน ไทยก็เพิ่งต้อนรับผู้แทนจากสหรัฐเข้ามาหารือ ด้านความมั่นคงในทะเลอันดามัน และอีกไม่ถึงสัปดาห์หลังจากนั้น ก็มีคณะจากจีนเข้าพบเพื่อพูดเรื่องโครงสร้างพื้นฐานยุทธศาสตร์ภาคใต้ ฟังดูเหมือนเรื่องบังเอิญไหมครับ แต่จริงๆ แล้วนี่คือสงครามเย็นรอบใหม่ที่กำลังเริ่มต้นในเอเชีย ไทยต้องใช้ความนิ่งแบบเส้นด้ายในการเดินเกมนี้ เพราะข้างหนึ่งคือพลังรัสเซียที่อยากเข้ามาแทรกในตลาดพลังงาน อีกข้างหนึ่งคือจีนที่ต้องการให้ไทยอยู่ในเส้นทางสายไหมใหม่ และอีกข้างหนึ่งคือสหรัฐ ที่ต้องการคุมจุดยุทธศาสตร์ในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เพื่อสกัดอิทธิพลรัสเซียจีน
ลองคิดภาพดูครับ ประเทศไทยเปรียบเหมือนเกาะกลางพายุที่ทั้งสามขั้วกำลังส่งคลื่นเข้าใส่ เรามีฐานทัพของสหรัฐในอดีต เรามีโครงการรถไฟและพลังงานที่จีนสนับสนุน และเราก็เริ่มมีการติดต่อกับรัสเซียในเชิงลับด้านความมั่นคง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือการวางหมากแบบรอบด้าน ถ้าไทยเลือกข้างใดข้างหนึ่งชัดเจน เราอาจได้ประโยชน์ระยะสั้น แต่จะสูญเสียอิสระระยะยาว แต่ถ้าเราเล่นบทรัฐสมดุลเหมือนสมัยสงครามเย็น เราจะได้ทั้งพลังงาน เทคโนโลยี และอำนาจต่อรองในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่คำว่าสมดุลมันไม่ได้แปลว่าปลอดภัย เพราะทุกฝ่ายต่างมองว่าไทยคือจุดหมุนของภูมิภาค และเมื่อใดที่เราขยับแรงเกินไป ฝ่ายหนึ่งจะเริ่มไม่พอใจทันที มีรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศระบุว่า หน่วยงานข่าวกรองตะวันตกเริ่มจับตาความเคลื่อนไหวของบริษัทไทยบางแห่ง ที่ทำสัญญากับบริษัทรัสเซีย โดยเฉพาะด้านพลังงานและเทคโนโลยีดาวเทียม ซึ่งอาจเกี่ยวพันกับระบบเฝ้าระวังทางทหาร ขณะเดียวกัน จีนก็เริ่มผลักดันโครงการทางรถไฟเชื่อมท่าเรือไทย ลาว คุนหมิง เพื่อเปิดเส้นทางพลังงานจากภาคใต้ขึ้นเหนือ โดยไม่ต้องผ่านช่องแคบมะละกา พูดง่ายๆ คือ ทุกฝ่ายกำลังใช้ไทยเป็นช่องทางปลอดภัย แต่คำถามคือไทยจะปลอดภัยจากพวกเขาจริงไหมพ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือช่วงเวลาที่ไทยต้องฉลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ เราต้องเล่นบทนักการทูตไม่ใช่ทหาร ต้องรู้จังหวะถอย จังหวะรุก ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจับมือ และเมื่อไหร่ควรวางหมาก เพราะถ้าเราเผลอเลือกผิดข้างในตอนนี้ ลูกหลานเราอาจต้องอยู่ในยุคสงครามพลังงานเต็มรูปแบบ นี่แหละครับคือเกมสมดุลที่ดูเหมือนสงบ แต่จริงๆ แล้วเต็มไปด้วยแรงดึงจากสามขั้วมหาอำนาจ ตอนต่อไปเราจะพาไปสู่เบื้องหลังที่ลึกกว่านี้ เรื่องของข่าวกรองพลังงาน และการแลกเปลี่ยนข้อมูลลับ เมื่อการเมืองระดับโลกไม่ได้เล่นแค่บนโต๊ะเจรจา แต่เล่นกันในเงามืด ผ่านดาวเทียม สายลับ และระบบข้อมูลพลังงาน ตอนที่ สี่ เตรียมตัวไว้เลยครับ เงาพลังงานและข่าวกรอง ความลับที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ เรื่องจริงที่ไม่มีใครบอก แต่ทุกคนควรรู้
พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าตอนที่แล้วเราพูดถึงเกมสมดุลของสามขั้วมหาอำนาจ ตอนนี้เราจะพาเข้าสู่ชั้นลึกกว่านั้น ชั้นของข่าวกรองและพลังในเงา เพราะโลกยุคนี้ไม่ได้วัดกันด้วยกองทัพอีกต่อไป แต่ด้วยข้อมูลและพลังงานที่ซ่อนอยู่ในสายส่งใต้ทะเล หลายคนอาจไม่รู้ว่าขณะนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในโครงข่ายข่าวกรองพลังงานที่ซับซ้อนที่สุดในอาเซียน เพราะเราคือประเทศเดียวที่มีทั้งโครงสร้างพื้นฐานพลังงานระดับโลก ดาวเทียมสื่อสาร และจุดยุทธศาสตร์ทางทะเลที่รัสเซีย จีน และสหรัฐต่างต้องการเข้าถึง ข้อมูลวงในจากหน่วยงานความมั่นคงบางแห่งเผยว่า มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลลับระหว่างไทยกับพันธมิตรหลายประเทศ โดยเฉพาะในด้านพลังงานเชิงยุทธศาสตร์ เช่นเส้นทางขนส่งน้ำมัน การเคลื่อนไหวของเรือพลังงาน และการสำรวจทรัพยากรใต้ทะเลอันดามัน แต่เบื้องหลังความร่วมมือเหล่านี้ มีสิ่งที่เรียกว่าการแลกข่าวกรองแบบเงียบ หมายความว่าทุกฝ่ายต่างให้ข้อมูลบางส่วน แลกกับสิทธิ์ในการเข้าถึงพื้นที่สำรวจ หรือเส้นทางคมนาคมพลังงานบางจุด พูดง่ายๆก็คือ ใครยอมเปิดข้อมูล ก็ได้สิทธิ์ในเกมพลังงาน และแน่นอนครับ รัสเซียกำลังพยายามเข้าในเกมนี้อย่างหนัก โดยใช้เครือข่ายพลังงาน และเทคโนโลยีทหารเป็นตัวเปิดทาง มีรายงานว่าบริษัทเทคโนโลยีจากรัสเซียบางแห่ง เสนอให้ไทยใช้ระบบดาวเทียมตรวจพลังงาน ที่สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเรือบรรทุกน้ำมันแบบเรียลไทม์แลกกับการตั้งศูนย์ข้อมูลในไทย ซึ่งศูนย์แบบนี้จะไม่เพียงแค่เก็บข้อมูลเรือ แต่ยังสามารถสอดแนมข้อมูลสื่อสารในภูมิภาคได้ด้วย ในเวลาเดียวกันสหรัฐก็เร่งเจรจาให้ไทยเข้าร่วมระบบติดตามพลังงานอินโดแปซิฟิก จีนเองก็เสนอระบบเครือข่ายข้อมูลพลังงานของตน ผ่านโครงการสายไหมดิจิตอล ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำตอบคือ ทุกประเทศกำลังแย่งกันคุมข้อมูลของพลังงานไทย เพราะใครคุมข้อมูลได้ คนนั้นคุมพลังงาน ใครคุมพลังงานได้ คนนั้นคุมอนาคตภูมิภาค นี่คือสงครามข่าวกรองที่ไม่ต้องยิงปืน แต่รุนแรงกว่า เพราะมันอยู่ในระบบเซิร์ฟเวอร์ ดาวเทียม และสายเคเบิลใต้น้ำ มีข่าวลือว่าตอนนี้ บางท่าเรือในภาคใต้ เริ่มถูกใช้เป็นจุดพักพลังงานของเรือจากรัสเซียและพันธมิตร บางแหล่งพลังงานในทะเลอันดามัน เริ่มมีการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับที่ไม่เปิดเผยที่มา และมีการเคลื่อนไหวของบุคลากรต่างชาติที่ถูกระบุว่าเป็นที่ปรึกษาด้านพลังงาน แต่แท้จริงคือเจ้าหน้าที่ข่าวกรองในคราบวิศวกร ทุกอย่างนี้สะท้อนชัดว่าไทยกำลังอยู่ในสมรภูมิข่าวกรองพลังงานที่ซับซ้อนเกินกว่าข่าวทั่วไปจะบอกได้ คำถามคือไทยพร้อมหรือยัง เรามีระบบป้องกันข้อมูลพลังงานที่ปลอดภัยจริงหรือไม่ เรารู้ไหมว่าข้อมูลจากดาวเทียมเราถูกดูอยู่ที่ประเทศไหนบ้าง และใครคือคนที่กำหนดราคาพลังงานแท้จริงในภูมิภาคนี้ เพราะในยุคสงครามพลังงาน ความลับที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่อาวุธ แต่คือข้อมูลว่าใครกำลังใช้อะไรอยู่ตรงไหนและเมื่อไหร่
ไทยอาจดูเหมือนประเทศเล็ก แต่เรามีค่าเท่าทองในสมรภูมินี้ เพราะเราคือประตูพลังงานของเอเชีย คือจุดเชื่อมระหว่างทะเลสองฝั่ง และคือประเทศเดียวที่ยังคงพูดคุยได้กับทุกฝ่าย แต่ยิ่งเราเป็นกลางมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องระวังว่าจะถูกใช้โดยไม่รู้ตัวมากเท่านั้น สงครามพลังงานในเงา ไม่เคยปรากฏบนแผนที่ แต่ร่องรอยของมันอยู่ในทุกหยดน้ำมัน ทุกสายเคเบิลใต้ทะเล และทุกสัญญาที่เซ็นโดยไม่มีใครรู้ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือบทสรุปของไทยในสมการของรัสเซีย ประเทศของเรากำลังอยู่ในเกมที่ใหญ่ที่สุดของศตวรรษ เกมที่ไม่มีเสียงระเบิด แต่มีเดิมพันคืออนาคตของชาติ คำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้ก็คือ ไทยจะเป็นเพียงทางผ่านของพลังงาน หรือจะลุกขึ้นมาเป็นศูนย์กลางพลังงานแห่งเอเชียด้วยมือของเราเองนะครับ